Welcome back Car Auto Center วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวของสุดยอดเครื่องบินรบที่ไม่ได้สร้างความสั่นสะเทือนแค่ในเอเชีย แต่ยังทำให้สมดุลอำนาจทางอากาศของทั้งโลกต้องสั่นคลอน นั่นก็คือเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นที่ ห้า ของจีน Chengdu J ยี่สิบ Mighty Dragon ชื่อนี้เมื่อปรากฏบนเรดาร์ของศัตรู ยังไม่ทันได้เห็นตัวก็ทำให้เกิดความหวาดกลัวขึ้นมาแล้ว เครื่องบินลำนี้ถือเป็นหนึ่งในความสำเร็จสูงสุดของอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศของจีน ที่ผสมผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่การออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ และวิศวกรรมล่องหนเข้าไว้ด้วยกัน จุดประสงค์ขององค์การสร้าง J ยี่สิบ ไม่ได้มีแค่เพื่อยกระดับกองทัพอากาศของจีนเท่านั้น แต่ยังเพื่อท้าทายเครื่องบินรบของสหรัฐอเมริกา อย่าง เอฟ ยี่สิบสอง Raptor และ เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ อีกด้วย เครื่องบินลำนี้ถูกพัฒนาโดยเฉิงดู Aerospace Corporation การออกแบบที่โดดเด่นที่สุดคือความสามารถในการล่องหน ตัวเครื่องมีลำยาวและเพรียวปลายจมูกแหลมและปีกแบบเดลต้าโครงสร้างทำจากวัสดุคอมโพสิตที่ช่วยลดน้ำหนักและลดพื้นที่หน้าตัดเรดาร์ Radar Cross Section ให้ต่ำที่สุดพร้อมช่องเก็บอาวุธภายในลำตัวเพื่อซ่อนขีปนาวุธและระเบิดเอาไว้ ทำให้ยังคงความล่องหนได้เต็มที่ ลักษณะนี้เป็นคุณสมบัติเดียวกับเครื่องบินล่องหนของสหรัฐอเมริกา และ J ยี่สิบ ได้นำแนวคิดนี้มาปรับใช้ได้อย่างสมบูรณ์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และเซ็นเซอร์ของ J ยี่สิบ คือหัวใจสำคัญมันติดตั้งเรดาร์ เอ อี เอส เอ ที่สามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน รวมถึงมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถรบกวนเรดาร์และระบบนำวิถีของขีปนาวุธฝ่ายตรงข้ามได้ ในห้องนักบินมีหน้าจอแสดงผลติดหมวก Helmet Mount Display และจอภาพโฮโลกราฟิกที่ให้ข้อมูลที่จำเป็นแก่นักบินแบบเรียลไทม์ J ยี่สิบ ยังมีความสามารถในการบินเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ Afterburner Super Cruise ซึ่งช่วยประหยัดเชื้อเพลิงและคงความล่องหนได้ดียิ่งขึ้น ความเร็วสูงสุดของ J ยี่สิบ อยู่ที่ประมาณแมคสองและมีพิสัยปฏิบัติการมากกว่า สองพัน กิโลเมตร เหมาะสำหรับภารกิจโจมตีระยะไกล มันสามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่อย่าง พี แอล สิบห้า และ พี แอล ยี่สิบเอ็ด ที่มีพิสัยยิงมากกว่า สองร้อย กิโลเมตร ขีปนาวุธเหล่านี้ใช้ระบบนำวิถีเรดาร์แบบ Active Radar Guidance ที่มีความแม่นยำสูง J ยี่สิบ ยังมีช่องเก็บขีปนาวุธด้านข้างสำหรับ พี แอล สิบ ขีปนาวุธระยะใกล้เพื่อโจมตีในระยะประชิดโดยไม่ต้องเปิดช่องเก็บอาวุธหลัก ทำให้ยังคงคุณสมบัติการล่องหน จีนไม่ได้พัฒนา J ยี่สิบ เพียงเพื่อเป็นเครื่องมือป้องกันประเทศเท่านั้น แต่ยังเพื่อใช้เป็นเครื่องมือกดดันเชิงยุทธศาสตร์ การมีอยู่ของมันสามารถบังคับให้ศัตรูต้องปรับเปลี่ยนแผนการรบได้ ปัจจุบันมีเพียงไม่กี่ประเทศในโลกที่มีเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นที่ ห้า และ J ยี่สิบ ได้ทำให้จีนก้าวเข้าสู่กลุ่มประเทศพิเศษนี้แล้ว สายการผลิตยังคงดำเนินต่อไปและมีรายงานว่าในปี สองพันยี่สิบหก กองทัพอากาศจีนจะมีจำนวน J ยี่สิบ เกินกว่า สองร้อยห้าสิบ ลำ ต่อไปมาที่ระบบขีปนาวุธของไทยปี สองพันยี่สิบหก ประเทศไทยได้เสริมขีดความสามารถในการป้องกันประเทศอย่างมาก มีการเพิ่มขีปนาวุธพิสัยสั้นกลางและไกลหลายรุ่นโดยมุ่งเน้นระบบยิงจากพื้นสู่อากาศ Surface to Air Missiles และขีปนาวุธต่อต้านเรือรบเพื่อป้องกันน่านฟ้าและน่านน้ำของตน หนึ่งในระบบที่โดดเด่นที่สุดคือ อาร์ ห้าร้อย ซึ่งมีพิสัยยิง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และโจมตีเป้าหมายได้ด้วยความเร็วสูง ราคาต่อหนึ่งลูกอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า ล้านดอลลาร์ ถือว่าถูกกว่าระบบอื่นในภูมิภาคแต่ยังคงมีประสิทธิภาพสูง ประเทศไทยยังได้นำขีปนาวุธ ซี วี ไอ พี อี อาร์ ยี่สิบหก เข้าประจำการในกองทัพเรือซึ่งสามารถโจมตีได้ทั้งเรือรบและเครื่องบิน พิสัยยิง สองร้อย กิโลเมตร เดินทางด้วยความเร็วเหนือเสียง ราคาประมาณ ห้าจุดแปด ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลูกนอกจากนี้ยังมีการพัฒนาขีปนาวุธพิสัยสั้นรุ่นใหม่ร่วมกับอิสราเอล เพื่อรับมือโดรนและเป้าหมายบินต่ำ ราคาประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลูก และมีพิสัยยิง ยี่สิบห้า กิโลเมตร ระบบขีปนาวุธของไทยเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทันสมัย แต่ยังช่วยสร้างสมดุลทางอำนาจในภูมิภาค เนื่องจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างจีนและเวียดนามต่างมีศักยภาพทางทหารสูง ไทยจึงจำเป็นต้องยกระดับขีดความสามารถด้านขีปนาวุธ รายงานปี สองพันยี่สิบหก ระบุว่าระบบใหม่เหล่านี้สามารถเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์กับระบบอื่นๆในสนามรบได้ทำให้ทำงานร่วมกับอาวุธและเซ็นเซอร์ของกองทัพได้อย่างไร้รอยต่อ ชัดเจนว่าการแข่งขันด้านเทคโนโลยีทางอากาศและขีปนาวุธจะรุนแรงขึ้นในอนาคต เครื่องบินอย่าง Chengdu J ยี่สิบ และระบบขีปนาวุธของไทยจะไม่เพียงปกป้องประเทศของตน แต่ยังส่งผลต่อสมดุลทางภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาค จีนยังคงเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองทัพอากาศ ในขณะที่ไทยพยายามสร้างแนวป้องกันที่แข็งแกร่ง การพัฒนาเหล่านี้บ่งบอกชัดว่าสงครามในอนาคตจะขึ้นอยู่กับความเร็ว เทคโนโลยีและความล่องหนและประเทศที่เหนือกว่าในด้านเหล่านี้จะเป็นผู้ครองอำนาจในภูมิภาค เรื่องราวของ Chengdu J ยี่สิบ Mighty Dragon ยังไม่จบเพียงเท่านี้เพราะเมื่อเรามองลึกเข้าไปในกลยุทธ์ทางทหารของจีน จะเห็นว่าเครื่องบินลำนี้ไม่ใช่แค่ยานรบ แต่เป็นส่วนหนึ่งของระบบการรบที่ครอบคลุมทั้งอากาศ บกและทะเล J ยี่สิบ สามารถเชื่อมต่อข้อมูลจากดาวเทียม เครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า เอ ดับเบิลยู เอ ซี เอส และโดรนลาดตระเวนเพื่อสร้างภาพรวมของสนามรบที่ชัดเจนที่สุดให้กับผู้บัญชาการ การที่มันทำงานเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายเช่นนี้ ทำให้ภารกิจโจมตีและป้องกันมีประสิทธิภาพสูงสุด ในแง่ของสมรรถนะการบิน J ยี่สิบ ถูกออกแบบให้สามารถทำมุมปะทะสูง High Angle of Attack ได้ทำให้มีความคล่องตัวในระยะประชิดแม้ตัวเครื่องจะมีขนาดใหญ่กว่าขับไล่ทั่วไป ระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire พร้อมซอฟต์แวร์ปรับสมดุลอัตโนมัติช่วยให้นักบินสามารถดึงสมรรถนะออกมาได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้ปลายปีกและหางเสือแนวตั้งคู่ยังถูกออกแบบให้ลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ในทุกมุมการบิน การอัปเกรดในปี สองพันยี่สิบหก ที่สำคัญคือการติดตั้งเครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส สิบห้า รุ่นใหม่เครื่องยนต์นี้ให้แรงขับสูงกว่าเดิมอย่างมาก ทำให้ J ยี่สิบ สามารถเร่งความเร็วขึ้นไปที่แมค หนึ่งจุดแปด ได้โดยไม่ใช้ Afterburner และรักษาความเร็วระดับนี้ได้นานกว่าเดิมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งนี้ไม่เพียงเพิ่มประสิทธิภาพการรบ แต่ยังช่วยให้ปฏิบัติการระยะไกลโดยใช้เชื้อเพลิงน้อยลง ส่งผลให้ปฏิบัติภารกิจได้นานขึ้น ด้านอาวุธนอกจากขีปนาวุธ พี แอล สิบห้า และ พี แอล สิบ ที่เป็นอาวุธมาตรฐานแล้วจีนยังได้พัฒนาขีปนาวุธ พี แอล ยี่สิบเอ็ด ซึ่งมีพิสัยยิงไกลกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ใช้เทคโนโลยี ramjet ทำให้คงความเร็วสูงจนถึงช่วงสุดท้ายของการบิน พี แอล ยี่สิบเอ็ด ถูกออกแบบมาเพื่อเจาะระบบป้องกันทางอากาศของศัตรูและจัดการกับเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าที่อยู่ไกล เมื่อเรามองไปที่ประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบหก สถานการณ์ก็ไม่ธรรมดาเช่นกันการที่ประเทศนี้เลือกลงทุนอย่างหนักในระบบขีปนาวุธไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไทยได้เผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาค และตระหนักว่าการครองน่านฟ้าและน่านน้ำเป็นเรื่องจำเป็น หนึ่งในความก้าวหน้าที่น่าสนใจคือระบบ Skyguard X ที่ไทยนำมาใช้ในปีนี้นอกจากพิสัยยิง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร แล้วระบบนี้ยังสามารถติดตามและโจมตีเป้าหมายได้พร้อมกันหลายเป้าด้วยเรดาร์ เอ อี เอส เอ ที่ทันสมัยฐานยิงติดตั้งบนรถล้อยางทำให้เคลื่อนย้ายได้รวดเร็ว สามารถกระจายกำลังเพื่อรับมือภัยคุกคามจากหลายทิศทางในเวลาเดียวกัน ในกองทัพเรือไทยขีปนาวุธ Blue Spear ที ยี่สิบหก กลายเป็นดาวเด่นของปีพิสัยยิง สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ความเร็วเหนือเสียงและระบบนำวิถีแบบผสมผสานระหว่าง จี พี เอส อินฟราเรดและเรดาร์ทำให้มีความแม่นยำสูงแม้ในสภาพอากาศเลวร้าย ขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้มีลายเซ็นเรดาร์ต่ำ ทำให้เรือรบฝ่ายตรงข้ามตรวจจับได้ยากมาก ที่น่าสนใจคือไทยไม่ได้พึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างชาติอย่างเดียว แต่ยังเริ่มโครงการพัฒนาขีปนาวุธพิสัยสั้นและกลางร่วมกับพันธมิตรต่างประเทศ เช่นอิสราเอลและเกาหลีใต้เพื่อให้ได้เทคโนโลยีล้ำสมัยแต่สามารถผลิตได้เองในประเทศ ผลลัพธ์คือระบบป้องกันที่ไม่เพียงทันสมัยแต่ยังพอรับใช้ได้รวดเร็วและซ่อมบำรุงง่าย ความเชื่อมโยงของระบบเหล่านี้ผ่านเครือข่ายการรบแบบ Network Centric Warfare ทำให้ไทยสามารถใช้โดรนลาดตระเวนเก็บข้อมูลแล้วส่งต่อไปยังฐานยิงขีปนาวุธได้ทันที หรือแม้กระทั่งให้เรือรบส่งพิกัดเป้าหมายไปยังฐานยิงบนฝั่ง ทุกอย่างเกิดขึ้นภายในไม่กี่วินาที หากมองในภาพรวมปี สองพันยี่สิบหก คือปีที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียตะวันออกมีการแข่งขันด้านเทคโนโลยีการรบที่ชัดเจน จีนผลักดัน J ยี่สิบ ให้กลายเป็นหัวใจขององค์การครองอากาศ ขณะที่ไทยใช้ระบบขีปนาวุธขั้นสูงเพื่อสร้างกำแพงป้องกันที่แข็งแกร่ง สมดุลทางทหารในภูมิภาคนี้จึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนกำลังพลหรือเรือรบอีกต่อไป แต่ขึ้นอยู่กับความเหนือกว่าทางเทคโนโลยีและความสามารถในการผสานระบบต่างๆให้ทำงานร่วมกันได้อย่างไร้รอยต่ออนาคตของสนามรบจะเป็นการต่อสู้ระหว่างความเร็ว ความแม่นยำและความล่องหนและในสมรภูมิแบบนี้เครื่องบินอย่าง Chengdu J ยี่สิบ และระบบขีปนาวุธของไทยจะเป็นตัวแปรสำคัญที่จะตัดสินว่าใครคือผู้ครองอำนาจตัวจริงของภูมิภาค